วันนี้จะมาเปิดเผยนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับในงานของ Shibarium ด้วยกัน จะมีการเปิดเผยเรื่องเหรียญต่างๆด้วย นะครับ อาจจะเป็นคร่าวๆ เดี๋ยวเราก็ไปจะอัปเดตวันหลังๆกันอีกที เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน
คือ Coin Moon
ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องของตัวของชิบะ นะครับ เป็นหลักๆก่อนที่เราจะเข้าเหรียญชิบะนะครับ เราก็จะมีข่าวอื่นๆเกี่ยวกับอีลอน มัสก์ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญย่อยๆ อย่าง Yearn Finance หรือ Wi-Fi นะครับ เอาแหละนะครับ เรามาฝั่งนี้ก่อน นะครับ เนื่องจากอีลอน มัสก์นะครับ ก็มีการโพสต์เตือนจากคุณเดวิด ชวาสนะครับ คนนี้ก็อยู่เบื้องหลังเกี่ยวกับ XRP Ledger นะครับ ก็จะเป็น CTO ของ XRP Ledger โดยเฉพาะนะครับ จากนั้นเขาก็ออกมาเตือนอีลอน มัสก์นะครับ ในเรื่องของการทำคอนเทนต์นะครับ ตอนนี้ทาง X Corp เนี่ยมีการแบ่งรายได้ให้กับบรรดาสมาชิกต่างๆนะครับ แล้วก็เหมือนกับคนที่เข้ามาทำนะครับ เป็นยูทูบเบอร์ เป็น TikToker อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะมีคอนเทนต์ที่จะสามารถเข้ามาสร้างได้บนบล็อกโพสต์อะไรของเขานะครับ ฉะนั้น คุณ เดวิดชวาสนะครับ เขาก็กลัวว่าสุดท้ายแล้วตัวของ X Corp ก็จะไม่ต่างอะไรกับตัวของ TikToker นะครับ คือ พอทำไปแล้วนะครับ บทสรุปว่าคอนเทนต์ที่จะได้รับเงินจริงๆ คือคอนเทนต์เกี่ยวกับสายบันเทิง นะครับ คุณดูก็ได้นะครับใน YouTube นะครับ 10 อันดับแรกช่อง YouTube ที่คนติดตามมากที่สุดจะเป็นสายบันเทิง เขาบอกตรงนี้จะเป็นการลดคุณค่าของ Twitter Twitter มีเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้วนะครับ หรือ X เนี่ยมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ ในการทำเนื้อหาคือติดตามข่าวสาร อัปเดตข่าวสารอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็การติดตามพวก คอนเทนต์เกี่ยวกับเนื้อหาที่เป็นข่าวนะครับ ส่วนใหญ่คริปโตการเมืองก็จะมาอยู่ทาง Twitter แต่ถ้าเกิดมีการเพิ่มและการสร้างรายได้แบบนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยมันก็จะเป็นการลดคุณค่าของคอนเทนต์ลง นะครับ เพราะว่า Twitter เนี่ย พอเปิดไปเรื่องของการสร้างรายได้แล้ว มันกลับกลายเป็นอะไรก็ได้นะครับ คือต้องการที่จะให้ AI เนี่ยในการคัดกรองคล้ายๆกับ TikTok แหละนะครับ อะไรที่ทาง คอนเทนต์อะไรที่มีคนติดตามเยอะก็จะขึ้นฟีดบน Twitter เป็นอันดับแรก และอีกหน่อย Twitter มันก็จะกลายเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่ขาดเอกลักษณ์นะครับ สิ่งนี้คุณเดวิดชวาสนะครับ เขาก็มีความกังวลเรื่องแรงจูงใจอะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับ เขาก็อยากเตือนอีลอน มัสก์ว่าการทำคอนเทนต์เนี่ย เราก็จ่ายคอนเทนต์เนี่ย เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับทาง X Corp หรือ Twitter ก็จริงอยู่นะ แต่การที่คุณทำอย่างเงี้ยกลับกลายเป็นเอกลักษณ์นะครับ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับเรื่องของ Twitter มันก็จะหายไปนะครับคอนเทนต์อะไรดีๆที่เคยเกิดขึ้นบน Twitter มันก็จะแพ้สายบันเทิงจริงๆนะครับก็ เราก็ต้องติดตามข่าวนะอันนี้ก็เป็นมุมมองของคุณเดวิดชวาร์ตนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมข่าวต่อไปของอีลอนด้วยกัน โอเคมาข่าวที่2นะครับอันนี้เป็นการโพสต์จาก คุณวิกทอริกบูทลีนนะครับอีลอนมัสก์ก็รู้สึกว่ามีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของ node นะครับวิกทอริกบูทลีนก็พยายามที่จะ อธิบายให้กับชุมชนที่จะเข้าใจเรื่องของ node ต่างๆฉะนั้น node นะครับคือการ ค่าการเข้ารหัสลับนะครับและกระแสหลักๆนะครับอันนี้ก็เป็นการดึงดูดความสนใจของ อีลอน มัสก์เหมือนกันนะครับอีลอน มัสก์ก็มาทวิตนะครับหรือรีทวิตใต้โพสต์ของวิกทอริกบูทรีน ซึ่งนะครับไอเรื่องเกี่ยวกับ node เนี่ยมันก็มีการอธิบายบทความไว้บนทวิตเตอร์หลายหลายบทความเหมือนกันนะครับเราก็ไม่ได้อธิบายตรงก็วันนี้ วิกทอริกบูทรินหรือ CEO ของ Ethereum นะครับก็ได้ออกมาอธิบายอีลอน มัสก์ก็เลยมีการ แสดงความสนใจในเรื่องนี้เป็นพิเศษต่อไปนะครับนั่นก็คือเรื่องของ McDonald's นะครับในสิงคโปร์ก็เปิดตัวประมาณ 2,000 รายการนะครับเกี่ยวกับ NFT นะครับที่เป็นรูป Grimace นั่นเองช่วงนี้ใครติดตาม Grimace Coin อยู่นะครับราคาก็พุ่งอย่างเร็วนะเราอุปทานมีแค่ล้านไปติดตามดูช่องที่3ได้นะครับเพราะว่าช่องที่3เนี่ย ก็เป็นช่องเกี่ยวกับเหรียญต้นน้ำเหรียญ Grimace นะครับเป็นเหรียญมันม่วงนะครับลองติดตามดูนะน่าซื้อน่าถือเหมือนกันนะครับตอนนี้เข้าอยู่ไม่กี่กระดานนั่นเองวันนี้ทาง แมคโดนัลด์สิงคโปร์นะครับ ก็มีการเปิดตัวแหละเพราะว่า Grimace นะครับ Digital Collectible เนี่ยก็มีการเปิดตัวเนื่องจาก McDonald's มีการฉลองครบ50 ปี นะครับของ McDonald's แล้วก็ปีนี้ใช้มาสคอตนะครับของ Grimace เนี่ย เป็นตัวตึงนะครับของทาง McDonald's ตั้งแต่งานครบรอบฉลองของ McDonald's แล้วนะครับก็รวมทำให้เหรียญ Grimace ในช่วงนี้ที่เป็นสายของ Dog Chain นะครับก็มีราคาพุ่งนั่นเองอ่ะนะครับเราไปดู เหรียญต่อไปด้วยกัน นะครับนั่นก็คือเหรียญ Wi-Fi หรือ Yearn Finance นะครับเนื่องจากว่า Wi-Fi หรือ Yearn Finance มีการอัปเกรดเป็น V3 นะครับซึ่ง เขามีการอัปเกรดจาก V2 แล้วก็ V1 นะครับ มีมา 3 เวอร์ชันและอันนี้เป็นเวอร์ชันที่ 3 ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ระบุนะครับว่า V3 เนี่ยมันจะมีโครงสร้างพื้นฐานอะไรนะครับ ดีกว่า V1 และก็ V2 ต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับ Yearn Finance ก็เป็นเครือข่ายของเหรียญเนาะเป็นชื่อของเหรียญตัวย่อก็คำว่า Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ อุปทานรู้สึกจะมีแค่ประมาณหลักหมื่นเอง นะครับ หลักหมื่นเองนะครับ หลักหมื่นหรือหลักแสนเนี่ยแหละ นะครับ แล้วราคาเหรียญนี้เคยไปไกลกว่า Bitcoin ด้วยนะครับ แต่เนื่องจากว่า มันเป็นแค่การเก็งกำไรเนาะนะครับ กับจำนวนเหรียญที่น้อยอยู่แล้วนะครับ ก็มีวาฬทิ้ง นะครับ ก็เป็นเหตุที่ทำให้ เหรียญตัวนี้ราคาค่อนข้างตกต่ำอย่างมากในช่วงตลาดหมีนะครับ ต่ำกว่า Bitcoin คือร่วง ยับเลยนะครับ อะไรนะ เดี๋ยวเราไปรับชมพวกเหรียญกระแสหลักๆ อย่าง SHIBA INU ว่ามีข่าวอะไรบ้างกันดีกว่า ข่าวแรกก็เกี่ยวกับ Shibarium เลย ก็เป็นการเซอร์ไพรส์สำหรับเรื่องของ Shibarium นะ คุณไชโตชิคุสมะก็มีการโพสต์วันที่ 15 สิงหาคมปี 2023 นะครับ เพื่อจะกล่าว เรื่องของ Shibarium โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ข่าวที่ 2 ก็จะมีเรื่องของการเปิดโครงการหลายโครงการของ Shibarium อันนี้เป็นการโพสต์จากทวิตเตอร์ของคุโรนะครับShiba Army JPN นะครับ ในวันที่ 15 สิงหาคมปี 2023 ถ้าเกิดใครไปได้ไปดูไวท์บอร์ดเนี่ย ก็จะเห็นหลายๆเหรียญเลยนะ ผมยังตกใจเลยนะว่าเหรียญอย่างโวนอินุเนี่ย เข้ามามีส่วนร่วมกับ Shibarium ได้ยังไงนะ เราก็ดูว่ามันเหรียญมันก็เก่าๆเนาะนะครับ อยู่มาตั้งแต่สมัยชินจาหรือชิโนบิเกิดนะครับ เกิดใกล้ๆกันเลยนะครับ ในประมาณปลายปี 2021 นะครับ แต่ปัญหาก็คือว่าเหรียญนี้เปลี่ยนมา 3V ละ อันนี้ก็เป็น V3 นะครับ อุปทานเนี่ยตอนนี้ก็ หลัก 10 ล้านไปแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดตอนไหนราคามันย่อก็ลองตัดสินใจในการถือแล้วกัน แล้วตัวของ Shibarium นะครับ ก็มีหลายโครงการนะ อย่างเช่น NowNode ก็เป็นบริษัท Blockchain as a Solution นะครับ ก็จะทำเกี่ยวกับเว็บไซต์โดยเฉพาะเนาะ จะเข้ามาปรับปรุงน่าจะเป็นพวก DApp นะครับ แล้วก็เรื่องของ AI ก็Bad Idea AI นะครับ ก็น่าจะสร้าง Ecosystem อะไรที่เกี่ยวกับ AI นะครับ เป็นระบบปฏิบัติการอะไรพวกนี้นะครับ ที่จะเกิดขึ้นบน Shibarium ฉะนั้น ตอนนี้นะครับ ทาง โทอิสุนะครับ ก็ตั้งข้อสังเกตว่า Unification เนี่ยกำลังสร้าง Shibarium และไม่ได้สร้างบน Shibarium นะครับ หมายความว่า โปรเจกต์ต่างๆมันแยกออกจากกันนะครับแล้วก็ไม่ได้สร้างบนพื้นฐานของ Shibarium เพราะว่าเหมือนกับเหรียญน่ะหลายๆเหรียญแล้วก็มีองค์ประกอบของโปรเจกต์เอามาปะติดกับ Shibarium เท่านั้นเองนะครับไม่ได้เกิดขึ้นจาก Shibarium ยกเว้นเหรียญเดียวที่จะเกิดขึ้นจาก Shibarium ที่ผมชอบพูดประจำคือ PAWSWAP ตัวนี้เกิดจาก Shibarium จริงๆเนาะก็ดูหลายๆเหรียญได้เดี๋ยวผมจะให้ภาพข้างหลังให้นะ ผมได้มาจาก Twitter ของคุณลูซี่นะครับที่โพสเอาไว้นะใน Twitter นะครับก็เป็นขาประจำอยู่แล้วในการ อัปเดตเกี่ยวกับข่าวสารบน Twitter เกี่ยวกับชิบะโดยเฉพาะเรามาดูอีกข่าวด้วยกันนะครับอีกข่าวก็บอกว่า 33,000 ล้านก็ประมาณ 33,000 ล้านนะ SHIB นะครับกำลังย้ายออกจากการแลกเปลี่ยนเนื่องจากชัยโตชิคุซามะนะครับมีการพูดถึง Shibarium ประมาณ14รายการนะครับได้ตรวจสอบโดยบอทของ Etherscan นะครับก็ดำเนินการประมาณ 33,000 ล้านนะครับ 33,000 ล้าน SHIBA INU นะครับจำนวนก้อนของ SHIB เนี่ยจำนวน 1.9 พันล้านถูกถอนออกจากกับ wallet นะครับของ KuCoin นะครับไปอยู่ Unknown Wallet นั่นเอง SHIBA INU จำนวน 2,000 ล้านและ 1.8 พันล้านถูกโอนออกจาก กระดานแลกเปลี่ยน OKX นะครับซึ่งสันนิษฐานว่าหลังจากการซื้อครั้งล่าสุดนะครับไปยังกระเป๋า Unknown Wallet ดังนั้น SHIB ประมาณ 4,000 ล้านจึงถูกลบออกจากการแลกเปลี่ยนของคริปโตและส่วนที่เหลือจาก 33,000 ล้านดังกล่าวก็ ถูกแลกเปลี่ยนระหว่างวาฬคริปโตที่ไม่ได้ระบุตัวตนนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ก็ Shibarium ก็ ไม่ได้กระตุ้นราคาของชิบะเท่าไหร่นะครับเนื่องจาก คุณเจริญ หรือเจริญนะครับเจริญพาวเวลนะก็ พูดเรื่องของว่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแน่นะครับส่วนตัวผมรู้แล้วล่ะมันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วผมเชื่อเลย พอเข้าถึงงาน แม่งหายต่อมหมดเลยนะครับเดี๋ยวพอหลังจากงานเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆราคามันจะค่อยๆฟื้นมาอีก นะครับสักนิดนึงนะครับอาจจะเป็นเหรียญที่อยู่ในเครือข่ายนะอาจจะไม่ใช่ตัวหลักนะครับฉะนั้น ดูกันเพราะผมคิดว่าหลังจากนี้ ทั้งดอททั้งชิปทั้งโบน นะครับวานจะดึงเงินออก แล้วไปไหนนั่นก็คือเปเป้ข้อมูลนี้มาจาก Lookonchain นะครับวานจะมาปั่นเปเป้ อย่างข้อสันนิษฐานของนักวิเคราะห์หลายคนหรือเปล่าในปลายปีนี้ซึ่งผมมองเปเป้ว่าถ้า เงินมันฝืดอย่างเงี้ยนะครับ PEPE มีโอกาสเหมือนกันที่จะขึ้นไปได้ประมาณ ที่สุดคือศูนย์หายตัวหนึ่งนะครับเราก็พันต้นๆให้เท่ากับชิบะ นะครับเราก็พยายามที่จะปั้นอุปทานให้ได้ประมาณพันล้านดอลลาร์นะครับเป็นไอ้ market cap นะครับของเขานะครับก็เตรียมตัวดูแล้วกันว่าทำได้หรือเปล่าทำได้แค่ไหนนะครับในการที่จะ FOMO PEPE เพราะผมเชื่อว่าอเมริกาเนี่ยต้องการเงินนะครับถ้าเกิดจะไปกาวเหรียญบิตคอยให้ไป 4-5 หมื่นเนี่ยมันตกผลประโยชน์กับคนหลายบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนรัสเซียแล้วก็กลุ่มบริกต่างๆแล้วก็คนทั่วโลกนะครับเพราะว่าบิตคอยเนี่ย มันเป็นเหรียญที่มีการกระจายไปสู่มือคนมากกว่าฝั่งของ Altcoin นะครับเพราะ Altcoin มันจะมีวาฬไม่กี่ตัวเท่านั้นโดยเฉพาะฝั่งของ Ethereum ก็เป็นนักลงทุนสถาบันของฝั่งของอเมริกานะครับแต่ครั้งนี้ น่าสนใจ นะครับคือ Ethereum เนี่ยแหละ นะครับ แล้วก็เหรียญ ตัวของ PEPE เนี่ยแหละนะครับเพราะมันเป็นเหรียญเล็กแล้วก็เป็นเหรียญอย่างฝั่งโน้นแล้วมันมี ข่าวกับ Coinbase มาก่อนหน้านั้นด้วยนะครับถ้าเกิดเข้า Coinbase แล้ว น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับน่าจะเป็นการขึ้นรอบใหญ่ๆอาจจะไม่ได้แรง แต่ มันพอที่จะ ทำให้กระแสเหรียญเนี่ยกลับมาดังเปรี้ยงปร้างได้ เพียงชั่วขณะแล้วเสร็จแล้วอเมริกาน่าจะมีการหา ตัวตายตัวแทนคล้ายๆกับโดคอนกับแซมแบงค์แมนไฟนะครับที่จะ เชิดเงินแล้วก็หนีไป นะครับสุดท้ายแล้วเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้ story เป็นอย่างนี้เลยครับก็ต้องดูกันต่อไปนะว่าเป็นยังไงนะครับ ต่อมานะครับเป็นข่าวของไชโตชิคุสมะเหมือนกันนะครับก็ออกหนังสือตัวหนึ่ง นะครับคือ 44 Tenets of Crypto นะครับซึ่งจะออกในเดือนมีนาปี 2024 นะครับราคาเล่มละ 9.99 ดอลลาร์นะครับอันนี้เขาเรียกว่ารุ่น Kindle นะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ นะครับก็ อาจจะเซ็นชื่อแล้วรองรับความถูกต้องนะครับจะมีราคาประมาณ1 ETH นะครับหรือ1 Ether ซึ่งอยู่ประมาณ 1,824 ดอลลาร์ตามอัตราราคาของปัจจุบันนะครับฉะนั้น ตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่าเขาก็พยายามที่จะขายของ นะครับหาเงินเข้าโปรเจกต์ของตัวเองนะครับซึ่ง 44 Tenets เนี่ยก็จะถูกอธิบายว่าเป็น Crypto Bible นะครับที่จะตัดสินใจในการประกาศออนไลน์หรือมีการผสมผสานระหว่างความรู้โบราณข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับคริปโตสมัยใหม่นะครับแล้วก็จะเป็นมุมมองเกี่ยวกับ เรื่องของคริปโตนะครับอย่าง แนวคิดของ คุสมะนั่นเองนะก็ไม่มีอะไรนะครับมาขายหนังสือเท่านั้นอ่ะ แล้วก็ตัวที่ทำให้ SHIBA INU นะครับ เกิดการราคาร่วงลงนั่นก็คือเหรียญนั่นก็คือองค์กรอย่าง Voyager นะครับองค์กรนี้ถือชิบะเยอะ นะครับแล้วเกิดการล้มละลาย นะครับก็เลยโดนศาลบังคับนะครับที่จะต้องจ่ายเงินตามงวด นะครับผลปรากฏว่าทาง Voyager นะครับก็ ต้องขายสินทรัพย์ตัวเองออกมาอาจจะมี BTC ETH นะครับรวมในนั้นมี SHIBA INU ด้วยก็เลยทำให้ SHIBA INU ราคา ย่อลงนั่นเอง ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับก็วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแต่ก็ขอฝากกระดาน Bitget เอาไว้สำหรับทุกท่านนะผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับเพราะการลงทุนมีความเสี่ยงแล้วกระดาน Bitget นะครับท่านใดอยากจะสะสมเหรียญต้นน้ำนะครับก็สามารถสะสมได้อย่างเล่น เหรียญ100 LP อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเหรียญต้นน้ำที่มาจากโปรเจกต์นะครับหรือทีมงานของ Xcorp นะครับหรือ Twitter นะครับของ Elon Musk นะครับก็สามารถเข้าไปซื้อเข้าไปสะสมกันได้นะครับหรือจะทำ Mega Swap ได้นะครับเหรียญต้นน้ำต่างๆเนี่ยกระดาน Bitget มีนะครับไม่ต้องรอให้เข้ากระดานก็ไป Mega Swap ได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะที่จะ ลงทุนเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับผมก็คิดว่า ทุกท่านเนี่ยเตรียมความพร้อมแล้วล่ะนะครับที่จะต้องโฮเอาไว้นะครับในระยะยาวเพราะว่าปีหน้า จะเป็นปีที่ น่าจะเป็นตลาดหมีอีกรอบหนึ่ง นะครับแล้วเรารอปี 2025 ด้วยกันนะครับจะเป็นปีที่ ทุกคนอาจจะประสบความสำเร็จแล้วก็แฮปปี้ด้วยกันทุกคนนะเนื่องจากคริปโตเคอเรนซีก็อยู่ ในช่วงตลาดหมีเข้าสู่ตลาดกระทิงนะครับอะไรก็จะเกิดขึ้นได้นะครับอย่างนี้ผมบอกเอาไว้นะฮะว่าอาจจะมี ตัวแปร เหมือนโดคอนแล้วก็แซมเป็นตัวแปรที่3ที่จะเกิดขึ้นก็ได้นะครับอ้าวข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ ก็เราทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็มีลิงก์กลุ่มอย่างชิบะอย่าง Dogecoin อย่าง PEPE อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ มีลิงก์ใต้คลิปนะครับศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ